หลายอำเภอด้วย แล้วก็ส่วนมากที่เขาจะโดนที่เขาจะเลย ไอ้หา
เขานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วคนที่สองเขามานั่งบนเตียงหนู
อ๋อ อ๋อก็คือคนคนแรกนี่นั่งอยู่นั่งอยู่กับพื้น
แล้วอีก ค่ะ
เสร็จแล้วก็ผู้หญิงคนที่สองก็เดินตามเข้ามาแล้วก็มานั่งบนเตียง
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกคนที่ถือไม้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือ
มายืนอยู่ข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็ปิดตาข่ายหนู
อืม
หนูจะเรียกคนอื่นหนูก็ไม่กล้าค่ะ
อืมผู้ออมสินอันนี้เนาะ
ตอนนี้เลย
อืมก็คือเขาเขาทุบเลยเหรอครับหรือว่ายังไง
เขา ดึงเขาทุบกุญแจออกค่ะ เพราะว่าหนูบอกว่าหนูเสียดายออมสินหนู
อืม
พี่
ลูกดอก
ลูกดอกอยู่นี่ครับ
อืมเดี๋ยวนะ
ครับ
ว่าหนูว่าหนูก็กระชากอันนี้มาค่ะเพราะว่าหนูก็กลัวเขาเอาตังค์หนูไปหมดเนาะ
อ่ากระปุก
เพราะว่าหนูก็กระชากมาแล้วก็มันจะมีแบงค์พันออกมาอย่างนี้สองแบงค์แล้วหนูก็กำไว้อย่างนี้เขาก็มาดึงอย่างนี้จากมือหนู
อืม อ๋อ
แล้วก็เขาก็เห็นแบงค์พันอีกในออมสินหนูแล้วก็เขาก็ยึดมือหนูไว้แล้วก็เอาเข้าเอาอีกสองพันแล้วก็เดินออกไปแบบพูดไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมก็เดินหนีออกไปเลย
ใช่เดินหนีออกไปเลยค่ะ
อืมตอนนั้นเราตกใจด้วยเนาะ
ตกใจด้วยกลัวด้วยค่ะ
อืม
หนู
วาน
ค่ะ
ได้เข้าไปแจ้งความตอนตอนประมาณกี่โมงครับ
ตอนประมาณสักประมาณสองทุ่มกว่าค่ะสองทุ่มหรือสามทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าแฟนเลิกงานกินข้าวเสร็จ
อืม
เมื่อวานแฟนก็เลิกงานดึกด้วยค่ะ ประมาณใกล้ทุ่มแล้วอะ
อืม อืมก็ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานรอตรวจสอบนะครับเนาะ
ค่ะ
โอเค
ครับที่ผมแชร์ไปเมื่อวานหลังจากที่ผมไป
อ๋อที่แชร์เชียงใหม่ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อ่าลองลองไหลดูดิ
ครับหลังจากที่ผมไป ไปแจ้งความที่สภ.
โรงพัก
สารภีเรียบร้อยแล้วแล้วคราวนี้ผมก็เลยมาโพสต์แจ้งเตือน
อ่า อืม
ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่โพสต์หรอกครับแต่ว่า
อืม
ผู้กองเขาบอกว่าถ้ามีเพื่อนหรือมีกลุ่มให้ช่วยแชร์ลงด้วยเพราะว่าจะได้เตือนภัยคนอีกหลายๆคนที่จะโดนแบบนี้ผม คนแชร์หกร้อยแปดสิบครับผม
เออ อืมแล้วไหนลองเปิดคอมเมนต์ดูดิว่าตอนนี้คอมเมนต์เป็นไงบ้าง
ครับคอมเมนต์สองร้อยกว่าคอมเมนต์ก็บางทีก็ให้กำลังใจบางทีก็อยากอยากเจอหน้าถ้าเจอก็เขาก็คงไม่ปล่อยไว้อะไรประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
บางคนก็มาอธิบายว่าญาติเขาก็โดนที่อำเภอนี้อำเภอนี้
นั่งอยู่ข้างๆตู้เย็นนั่งเล่นเกมอยู่ค่ะ
ครับ
ว่าเขาเดินเข้ามาบอกว่าเข้าไปได้ไหมแต่หนูก็ไม่เห็นว่าเป็นใคร เพราะว่าหนูคิดว่าเป็นคนแถวๆอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ว่าเข้าเข้าไปได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาคุยกับหนูแล้วก็เขาเอาสบู่ที่เป็นผงอะค่ะเอามาให้หนูแนะนำให้หนู
อ่า
น้ำยาปลาพานุ่ม
นั่นแนะนำให้หนูแล้วก็หนูก็บอกว่าหนูไม่มีตังค์หนูไม่เอาค่ะเขาบอกว่า
อ่า
เอาหน่อยนะเพราะว่าหนูเป็นคนท้องอุดหนุนพี่หน่อยสัก สี่ห้าบาทอย่างเงี้ยค่ะซองละหนึ่งบาทแต่หนูก็ว่าถ้าอย่างนั้นหนูเอาห้าซองละกันอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเขาให้หนูหกซองห้าบาทอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแล้วก็หนูให้ไปแบงค์ยี่สิบ
อืม
แล้วเขายังไม่ทอนหนู แล้วก็มันมีสติกเกอร์ติดไว้ข้างหลังซอง แล้วเขาแกะออกมาสองอันนี้ไม่มีหนังสืออะไรเขียนไว้ ถ้าอีกสิบสองอันมีหนังสือราคาติดไว้ว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งพันเก้าไหม
<chuckles> คือหนูก็เลยมันมีอยู่สองอันหนูก็เลยว่าหนูไม่เอาแล้วค่ะหนูพอแล้วค่ะหนูพูดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือหนูก็เอาสองสองซองนั้นกลับไปให้เขาแล้วหนูก็บอกว่าหนูไม่เอาค่ะ
อืม สองซองที่มีราคาพันกว่าบาทนั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วยังไงต่อ
หนูก็ว่าหนูว่าหนูไม่เอาค่ะอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็แบบบอกว่าหนูไม่เอา
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไม่เอาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผู้หญิงอีกคนถือของเข้ามาค่ะ ผู้หญิงอีกคนถือของเข้ามา แล้วก็บอกว่าหนูต้องเอาอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็บอกว่าหนูไม่เอาไม่มีตังค์อย่างเงี้ยค่ะ หนูขอเอาอันเดียวได้ไง ถ้าอย่างงั้นหนูพูดอย่างงี้แล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ได้ต้องเอาทั้งสองอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็บอกว่าหนูไม่มีตังค์อย่างเงี้ยค่ะเขาหนูก็ว่าถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ก็ดูแอปโอนตังค์หนูหนูไม่มี หนูพูดอย่างงี้แล้วหนูก็บอกว่าถ้าถ้าให้หนูเอาอันเดียวหนูโทรหาแฟนหนูโอนให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาบอกว่าไม่ไม่ต้องโทรแฟนทำงานอย่างเงี้ยเขาก็เอาโทรศัพท์หนูมาวางไว้ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าในออมสินมีไหมอย่างเงี้ยค่ะ เขาเห็นออมสินหนูวางไว้บนตู้ หนูก็บอกว่ามีก็ไม่ถึงสองพันอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าอืมถ้าอย่างงั้นเอามาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็บอกว่าไม่เอาพี่หนูต้องเก็บตังค์ไว้คลอดลูกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแล้วก็เขาโทรหาผู้หญิงอีกคน หยิบไม้ค่ะหยิบค้อนนะคะหยิบค้อนเข้ามาแล้วก็มาทุบกุญแจออมสินหนู แล้วก็หนูบอกว่าหนูจับขึ้นมาสองพันหนูก็ว่าบอกว่ามีแค่นี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เอาไปสองพันแล้วก็อีกเขาเห็นตังอยู่ในกระปุกแล้วเขาหนูก็กอดออมสินหนูแล้วก็ร้องไห้แล้วเขาก็เอาอีกสองพันเงี้ย ถ้าหนูไม่จับไว้เขาอาจจะเอาไปหมดหนูก็ไม่รู้เหมือน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเสียเงินไปเท่าไหร่ฮะ
สี่พันค่ะ
สี่พันบาทเป็นเป็นเงินอะไรครับ
ค่ะสี่พัน มันเป็นเงินสำหรับที่จะเตรียมคลอดลูกค่ะ
อืมซึ่งก็เป็นเงินที่แฟนหามาแล้วก็เก็บไว้
ค่ะ ค่ะ
อืมตอนนี้ก็
เก็บไว้เดือนละห้าร้อยหนึ่งพันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ตอนนี้ก็หายหมดเลยก็
ใช่ค่ะ หายหมดเลย
เราก็
แล้วก็อีกอย่างอีกสิบวันก็ลูกจะคลอดแล้วค่ะ
อ๋อโอเคก็น่าเห็นใจนะครับเนาะ
ค่ะ เสียใจ กลัวร้องไห้ค่ะ กอดออมสินตัวเองแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
อืม อืมตอนเกิดเหตุแฟนก็ไปทำงานใช่ไหมฮะ
แฟนไปทำงานแล้วก็
อืม
จะโทรหาแฟนก็กลัวแฟนด่าเนาะ แล้วก
อืม็
แฟนทำงานอยู่กลัวว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำงานนี่ค่ะ พอมาถึงบ้านเขาหิวข้าวหนูก็ให้เขากินข้าวอ่ะ
อืม
ค่อยเล่าให้เขาฟังอะค่ะ
เหตุมันเกิดประมาณกี่โมงครับ
สิบเอ็ดโมงกว่าๆค่ะ
ของเมื่อวานเนาะ
เมื่อวานค่ะ
อืม
หลังจากที่ผมเลิกงานแล้วคราวนี้กินข้าวเสร็จแล้วแฟนผมกับผมเดินมาเพราะว่าปกติไปกินข้าวที่ห้องพ่อเพราะห้องพ่อกับห้องผมไม่ไกลกันมากแล้วแฟนผมถามผมว่า
อืม
<coughs> จะโกรธไหมแล้วผมก็บอกว่ามีอะไรอ่ะแล้วแฟนผมก็บอกว่าจะโกรธไหมอ่ะแล้วแฟนผมก็อย่างว่าน้ำเสียงมันกลัวแล้วก็ร้องไห้แล้วผมว่ามีอะไรอ่ะบอกว่าโดนไปสี่พันเขามาอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมาอธิบายให้ผมฟังแล้วคราวนี้พอผมรู้แล้วผมผมมาดูในออมสินโอ้
ครับ
ใจหนึ่งก็แบบโกรธมากเลยพี่ใจหนึ่งก็มันเศร้าอ่ะพี่มันไม่รู้อธิบายยังไงมันตังที่เราอุตส่าห์เก็บไว้เวลาแบบเราไม่รู้ว่าลูกเราจะเกิดวันไหนไงพี่แล้วก็เหลือแค่เมื่อวานมันสิบเอ็ดวันแล้ววันนี้เหลืออีกสิบวันไงพี่
อืมแล้วก็ต้อง
ครับแล้วคราวนี้เขาก็มาแบบแบบเนี้ยมันอธิบายยากเลย
ใช่
อ่าทำงานก่อสร้างครับ
อืม
เป็นกรรมกรแบกปูนผสมปูนนะครับ
อืมก็เงินที่ได้มาก็ด้วยความยากลำบากเนาะ
ครับผมใช่ครับและ
อืมเก็บกันเดือนเท่าไหร่ครับ
มันไม่ไม่ไม่แน่นอนนะครับบางทีก็หนึ่งพันบางทีห้าร้อยบางทีสองสามร้อยก็อย่างน้อยจอมทีละเล็กทีละน้อยถ้าคลอดมาอย่างน้อยก็จะได้มีตังค์เพราะว่าที่โรงพยาบาลเขาบอกไว้แล้วว่าถ้าคลอดเอง
อ๋อ
แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เตรียมไว้เลยถ้าผ่าใน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน อะครับ
การยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวให้ได้เร็วๆครับเพราะว่าเงินนี้มันสำคัญแล้วก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกเวลาคลอดแล้วก็มันโดนกันหลายคนนะครับทำแบบนี้มัน
อืม อืม
แต่เซลล์บางคนมันก็ดีนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขามาในรูปแบบไหนเนาะเพราะว่าโจรสมัยนี้มันมีเยอะอะครับ
อืม อืม อืมแล้วเราอยากฝากเตือนภัยกับประชาชนยังไงบ้างครับ
ครับผมอ่าให้ระวังไว้นะครับโดยเฉพาะพวกนี้ที่ผู้กองเขาบอกผมไว้ว่าเขาจะเลือกคนที่ไอ้คนแก่คนชราแล้วก็ผู้หญิงอยู่ห้องคนเดียวครับเพราะว่าถ้าถ้ามีผู้ชายอยู่ด้วยเขาจะไม่กล้าเขาจะแค่เข้ามาถามแล้วก็ถ้าเห็นว่ามีผู้ชายเขาก็จะเดินออกไปครับ
อืม อืม
ผมเห็นที่พี่ที่เขามาคอมเมนต์แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ที่เขาไปโดนครับผมในเขตของขนาดในเขตของเชียงใหม่โดนกันเยอะนะครับดูที่เขามาคอมเมนต์กันโดนกันหลายคนเลยครับผมต้องยังไงระวังตัวด้วยนะครับ
อืม อืม